วันนี้จะปามาสูดมาใจ๋ฮ้านกับข้าวเมืองลำๆ สะปะครัวกิ๋นเมืองเมืองกับเมนูหากิ๋นยาก บรรยากาศกิ๋นข้าวบ้านอุ๊ย ร้านเด็ดย่านแม่ริม วันนี้เฮาอยู่กั๋นตี้ร้านก่องข้าวเมือง กับข้าวกับป๋าเปิ้นก็มีหื้อเลือกนักอยู่เน่อ เริ่มตี้ 6-70 คนเมียงอย่างเฮาสั่งยำจิ๊นไก่ก่อนเลย เป๋นไก่เมืองนะแม่ ไปกั๋นต่อกับจิ๊นนึ่งน้ำพริกข่าเนื้อน่องลายตี๋นใหญ่ๆ เมนูนี้เปิ้นไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมาแล้วเน่อ เหมาะขนาด นี่คืออ่องปูตี้ถูกต้อง ดำขลึจะนี้นะ อ่องปู 100% บ่ผสมอะหยัง ลำ วิถีคนมักจิ๊นเนาะ สั่งแก๋งอ่อมเนื้อไปแหมนึ่ง จิ๊นเป๋นกุ้มๆ อย่างเปื่อย ไส้อั่วคือดีงามเต็ม 10 บ่หัก เครื่องเน้นๆ จัดเต็มมากแม่ ไปกั๋นต่อกับน้องคนนี้มาถึงแล้วห้ามพลาด พะโล้เมืองทรงเครื่องแซ่บนัว จิ๊นเป๋นจิ๊นเป๋นกุ้มๆ จะนี้สามจั๊นเหมาะ มีแผวอ๊อกปลาทูเปิ้นเน่อ ส้มเผ็ดเก็มจับพริกจับเกลือเน่อ ข้าวนึ่งลงไป ลำ แก๋งผักเสียงดาป๋าแห้งนี่อย่างนัว ใส่ป๋าแห้งมาอย่างฉ่ำ เมนูปราบเซียนตำบะหนุนแคบหมู อันนี้ก็ยังลำอะ คั่วแคแก๋งแคกบนี่สั่งเลยเน่อ รสชาติจัดเต็ม เครื่องเน้นๆ แรไอเทม ลำบ่ลำก็ผ่อเอาเต๊อะ คนเงียบๆ เงียบๆ ร้านตี้ใผๆ ก็ต้องมาเช็คอิน ร้านอาหารเหนือรสชาติเมืองแต๊ๆ ใค่หื้อแม่มาจิม ถ้าลุกจากตังในเวียงมาผ่านกาดฝรั่งแม่ริม ตั้งซื่อจ๋นเจอสี่แยกไฟแดง หื้อเลี้ยวขวามาตังพร้าวแม่โจ้ แล้วยูเทิร์นตี้ยูเทิร์นแรกชิดซ้ายเลย ร้านอยู่ฮิมหั้นเลย ก่อนถึงประปา อย่าลืมเซฟคลิปนี้ไว้แล้วไปเน่อ จิ๊นนึ่งน้ำพริกข่าอ่องปูตวยกั๋นเน่อ